ทฤษฎีวิธีคิดดีแล้วแต่พอมาปฏิบัติจริงเราเจอปัญหาไงครับทีนี้ปัญหานี้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่สภาไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวที่อยู่ในสภาปัจจุบันเนี่ยจะต้องมาขบคิดละ
ครับ นะ อืม
ว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาในส่วนใดเป็นปัญหาของกฎหมายหรือเป็นปัญหาของการปฏิบัติ จะเปิดช่วงเวลาหรือไม่อย่างไรหรือแม้กระทั่งเรื่องของคุณสมบัตินะประสบการณ์สิบปีอะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าเราไม่ให้เขาลงทะเบียนให้มีการตรวจสอบกัน เป็นช่วงระยะเวลายาวๆเนี่ยนะเราจะ พิสูจน์ได้อย่างไรว่าเขาควรจะเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพนั้นอะไรต่างๆนี่นี่ก็มีผลผลการศึกษาอยู่นะอย่างไรก็ดีตรงนี้เนี่ยแม้ว่าผลการศึกษาจะออกมาว่าเราควรมีสองสภาด้วยเหตุผลที่ที่ได้กล่าวไว้ว่าถ้าให้มีสภาเดียวสสอาจจะทำเผด็จการรัฐ เผด็จการรัฐสภาได้เพราะฉะนั้นก็มีสองสภานี่เราก็ยังไปไม่ถึงการศึกษาเรื่องสวสภาที่สองเนี่ย
ค่ะ
ควรจะมีที่มาอย่างไรนะเพราะเห็นว่า
อื ม
เรื่องหน้าที่บทบาทก็เห็นด้วยว่าควรจะมีแบบนี้แหละนะมีมีเรื่องที่ กลั่นกรองกฎหมายกำกับการบริหารราชการแผ่นดินเลือกองค์กรอิสระเพราะว่าการเลือกองค์กรอิสระเนี่ยมาตรวจสอบสสเพราะฉะนั้นให้สสทำไม่ได้ก็ต้องให้สวทำอะไรประมาณนี้แต่ว่าการศึกษาก็ยังไม่จบสิ้นดีนะก็ก็ชี้ให้เห็นข้อสังเกตในหลายๆเรื่องนะว่าการมีสว
อืม อืม
ที่ฐานที่มาที่ต่างจากสสเนี่ยนะก็ทำได้หลายอย่างนะเช่นว่าเลือกเหมือนสสก็ได้แต่ว่ากำหนดคุณสมบัติที่ให้แตกต่างกัน
อื
เพื่อให้ในตะกร้ามาก็ได้หรือ
ม
การเลือกแบบกลุ่มอาชีพอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าให้มีสมาคมวิชาชีพต่างๆรองรับหรือให้มี
อืม
องค์กรกลางที่รับจดทะเบียนที่มามาดูแลคุณสมบัตินะแล้วก็การเลือกอาจจะให้เลือกทั้งประเทศให้คนสี่สิบปีขึ้นไปนะที่อยากจะ
อืม
มีส่วนร่วมในเรื่องของการเลือกสวให้ท่านลงทะเบียนเลยนะ ลงทะเบียนทั้งประเทศเลย
อืม
นะอย่างอย่างเราอยากเป็นสวเราก็
อืม
อยู่ในกลุ่มไหนเราก็ไปสมัครก็ได้แต่ถ้าเราไม่สมัครเราก็ถือว่าเราเป็นกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินเราก็จะคอยเลือกของตัวแทนผู้สมัครที่จะอยู่ในกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินอย่างนี้ก็มีแนวคิดนี้ตรงกับอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
อื ม
อืม
นะที่เขาว่าเออก็ก็เอาทั้งทั้งประเทศเลยเลย
อื
มาเลือกกันมันจะได้เป็นตัวแทนที่ยอมรับแล้วก็ผูกโยงกับประชาชนทั้งประเทศอะไรเงี้ยไม่ใช่คนไม่กี่คนมาเลือกกันอะไรประมาณนี้
ม อืม
เนี่ยเป็น
อืม
นะ
คำถามเลยอาจารย์โพสุวิชาเป้าอารีเขาเห็นแบบนี้เลยต้องเลือกทั้งประเทศแต่ขณะนี้จะมีกลุ่มคนรวมตัวกันไม่ยอมรับหลักการที่จะเลือกสวที่ได้มาอันเนี้ยเขา
อืม อืม
ครับ
ก็ทำทุกวิถีทางเขาถามว่าคนสี่หมื่นเศษเนี่ย
ครับ
ตั้งสวคุมคน หกสิบแปดล้าน
ครับ
สี่หมื่นเศษนะมันนิดเดียวของเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เขาบอกนี่หรือ คือตัวแทนของทุกจังหวัดคำถามที่สอง
ครับ
สิบสี่จังหวัดไม่มีสว นี่หรือคือตัวแทนของทุกจังหวัดจังหวัดหนึ่งมีสิบสี่คน เอามาตรฐานอะไรมานี่แหละครับที่เขาบอกเขายอมรับไม่ได้
ก็ก็ก็ดีครับอันนี้คือผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะ
ครับ
อะไรเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ
เออ
ตอนแรกทฤษฎีวิธีคิดดีแล้ว
ครับ
แต่พอมาปฏิบัติจริงเราเจอปัญหาไงครับทีนี้ปัญหานี้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่
อืมนะ
สภาไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวที่อยู่ในสภาปัจจุบันเนี่ยจะต้องมาขบคิดละ
อืม
ว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาในส่วนใดเป็นปัญหาของ กฎหมายหรือเป็นปัญหาของการปฏิบัตินะหรือว่าเป็นปัญหาของของทั้งสองส่วนเป็นเรื่องของการออกแบบทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องออกแบบใหม่ไหมถ้าออกแบบใหม่เนี่ย
อืม อืม อืม
ควรจะมีสวหรือไม่สวควรจะทำหน้าที่อะไรบ้างเมื่อทำหน้าที่แบบนี้ควรจะมีคน
อืม อืม
แบบไหนมาทำหน้าที่แล้วก็คนแบบไหนจะมาทำหน้าที่นั้นเนี่ยนะจะได้มาอย่างไรนี่ก็ต้องมันต้องออกแบบต่อต่อไป
อืม อืม
นะ